สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ เอา ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคน ไม่เป็นดังที่หวังวาซานยากอยู่เด้อเอา พิเศษหลุดอีกแล้วทุกคน เอาชนะเธอไม่ได้เลยนะคะ นะคะ มาแต่รูดนะทุกคน อันนี้มาเด้งเลย นะคะ VIP มาเร่งเด้งเลยนะคะมานี้นะฮะ เด้อนี่เด้อ ช่วงนี้ฮานอยแบบเจาะไม่เข้าเลยเพราะว่ามี6ตัวไง วันนี้มี5แล้ว เดี๋ยวหนูวินให้เลย กิ้วกิ้ว จะบอกทุกคนไว้นะคะว่า เราไม่ได้เก่งนะคะ แล้วก็ หวยมีเข้ามีหลุดนะทุกคน แต่หนูก็ทำสุดความสามารถนะ ฮะ วิ่งรูดนะคะ ฮะ เจาะเลยนะคะวันนี้ นี่นะคะ พรุ่งนี้ วิน 370 33นะ 37เน้นให้เน้นให้ นะคะ วิน นะฮะ ใครชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นนะทุกคน3 3ก็32 36 39นะคะ7ก็70 73 76นะคะ แล้วก็นี่ก็3 3 2 3 6 3 9 6ก็6 2 6 5 6 9นะทุกคน ใครเล่นตัวเด่นนะคะ3 2 3 6 3 9นะคะ6ก็6 2 6 5 6 9นะคะ นี่นะ ประมาณนี้ ชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะให้เพียงแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ